คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger นะครับ ฝากกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมต้น Blue Tiger นะครับ
ค่ะ ฟ้าวิทยุสื่อสารค่ะ
ครับผมวันนี้เราจะมา คุยกัน
ค่ะ
เรื่องวิทยุสื่อสารอยู่รุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น
ค่ะ
FUJITEL นะครับ เอฟ บี หกสิบเจ็ด เอ็น เป็นรุ่นกันน้ำ
ค่ะ
นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมอยู่รุ่นหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นวิทยุ ซี บี สองร้อยสี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์แล้วก็เป็น ห้า วัตต์ ตัวนี้ออกแบบมาค่อนข้างสวยงาม บางท่านก็จะงงว่ารุ่นนี้มันออกแบบมาหลายทำไมมันหน้าตาเหมือนกันหลายตัวจัง มันมีหลายรุ่น มันมีทั้งยี่ห้อ
หลายยี่ห้อค่ะ
เราหลายยี่ห้อ หลายยี่ห้อ แต่ตัววันนี้เราเอามาเป็น FUJITEL
ค่ะ
กันน้ำเหมือนกัน body เดียวกัน บอร์ดใกล้เคียงกัน แท่นชาร์จก็ใช้ตัวเดียวกันได้หมดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาเสาค่อนข้างสวย
ค่ะ
ไม่ได้ยาวเหมือนเหมือนเหมือนรุ่นอื่นนะครับ
ค่ะ
รุ่นอื่นที่ผมเคยเห็นก็คือมันจะเสามันจะยาว
ค่ะ
แต่รุ่นนี้จะค่อนข้างจะสั้น
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูในกล่องกันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ได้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 จะเราจะได้อะไรในกล่องที่เราซื้อไปนะครับผม
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่านะครับ ตอนนี้เรามาดูการแกะกล่องของตัว FUJITEL เอฟ บี หกสิบเจ็ด เอ็น กันนะครับ ในกล่องว่าจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เรามาดูทีละอย่างเลยเนี่ยเราเราเริ่มตั้งแต่เปิดขึ้นกล่องขึ้นมาเนี่ยก็จะเจอแล้วคู่มือนะครับ คู่มือเนี่ยเป็นภาษาไทยเลย นะครับ เล่มออกแบบสวยงามเงาเลยนะครับ แล้วก็ โดนน้ำก็คงไม่เป็นไร แต่จริงๆ ถ้าข้างในโดนน้ำก็จะอาจจะเปียกได้ แต่ตัวนี้ดูทำเป็นเงาเลยนะครับ ค่อนข้างจะเป็นคู่มือที่มีมาตรฐานนะครับ แกะกล่องมาก็จะเจอเครื่องนะครับ ก็คือตัวเครื่องนะครับ รูปร่างสวยงาม ขั้วเป็น เอส เอ็น เอส เอ็ม เอ นะครับ เป็นเกลียวนะครับ ด้านหลังก็จะมีตากสทช เอ็น ที ซี ไอ ดี ครบนะครับผม อีกตัวหนึ่งก็คือแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยก็จะเป็นตัวลิเธียมนะครับ ออกแบบมาค่อนข้างหนา ให้จับได้กระชับมือนะครับผม
ค่ะตัวนี้ก็เก็บไฟได้นาน
เก็บไฟได้นานแล้วก็เป็น
ค่ะ
สองพัน มิลลิแอมป์ด้วย
ค่ะ
นะครับ เจ็ดจุดแปด โวลต์นะครับถ้าแบตเต็ม
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม อ่าแล้วก็คลิปหลัง นะครับ ในชุดจะมีคลิปหลังให้ทุกอัน
ค่ะ ค่ะ
อย่างละหนึ่งอันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เสาอากาศยางนะครับ เสาอากาศยางที่ผมบอกว่ารูปร่างดีเลยก็คือมันจะค่อนข้างสั้น แล้วก็
ค่ะ
ตัดเหลี่ยม
ค่ะ
ก็คือทำให้สวยงาม
สวยงาม ค่ะ
นะครับ เป็นขั้วตรง เอส เอ็ม เอ เลยก็คือไม่ต้องใช้ขั้วแปลงนะครับ
ค่ะ
หมุนใส่ได้เลยนะครับ เสาก็ค่อนข้างสวยงาม อันนี้ผมขออนุญาตวาง อีกอันหนึ่งที่ให้มาด้วยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้
ค่ะ
โดยปกติถ้าเป็นรุ่นอื่นต้องซื้อเพิ่มนะครับ อันหนึ่งก็น่าจะสองร้อยกว่าบาท
ค่ะ
อันนี้ก็ให้มาเลยเป็นหูฟังพร้อมไมค์
ค่ะ
เวลาพูดเรากดพูดตรงไมค์ได้เลย
ค่ะ
นะครับ เสียบแจ็คตรงได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นแท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จเนี่ยเขาออกแบบมาดีเลยนะครับ เขาออกแบบมาดีเพราะอะไรเขาออกแบบมาตัวแท่นอันนึง ปลั๊กอันหนึ่ง
ค่ะ
อ่าอะแดปเตอร์
ค่ะ
พวกเนี้ยมันดีตรงไหนรู้ไหมฮะ เวลาเสียอันใดอันนึงเนี่ยก็ซื้อแยกได้
ค่ะ
อันเนี้ยเสียก็หาซื้อได้ ไฟให้มันตรงกับแท่น ก็หาซื้อได้เลย ก็คือถ้าแท่นชาร์จเสียก็หาซื้อเฉพาะหัวแท่น เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ออกแบบมาค่อนข้างดีเนี่ย ในชุดก็จะมีแค่นี้
ค่ะ ค่ะ
ตัวเครื่องรับประกัน หนึ่ง ปี
ค่ะ
แบตเตอรี่แท่นชาร์จรับประกัน หก เดือน
ค่ะ
หูฟังพวกนี้ไม่ได้รับประกันนะครับ
ค่ะ
พวกนี้ถ้าเสียก็คือเสียเลย แต่ถ้าซื้อไปภายใน เจ็ด วัน มีปัญหาก็แจ้งร้านได้นะครับ แจ้งร้านได้ผมก็สามารถที่จะเอาไปเปลี่ยนได้ พวกนี้มันไม่มีรับประกันหรอก
ค่ะ
แต่เราบริการให้
มีรับประกันจากทางร้าน
รับประกันจากทางร้านให้
ค่ะ
เจ็ด วันไปนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าลูกค้าซื้อไป เจ็ด วันเนี่ยมันเสียมันก็เกินเหตุไป
ค่ะ
นะครับผม
โอเคค่ะ
อ่า
ในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะคะ
หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับ หลักๆก็จะมีแค่นี้
ค่ะ เราก็เปิดกล่องให้ดูกันแล้วนะคะ
ครับ
ว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะ
ครับผม เครื่องพวกนี้เนี่ย อ่า ก็คือโดยปกติ standard ก็จะรับประกัน หนึ่ง ปีแบตเตอรี่รับประกัน
ค่ะ
หก เดือนอยู่แล้ว
ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะก็กันน้ำด้วย
ครับผม กันน้ำกันน้ำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อ่า ถ้าจะสั่งซื้อก็ add LINE มานะครับ
ค่ะ
ขอใบเสนอราคา หรือ หรือ อ่าตามลิงก์
อ่าใต้คลิปนะคะเราก็จะมีลิงก์
ครับผม
Shopee Lazada ให้นะคะ
ครับผมอ่า
ก็สามารถที่จะเข้าไปกดเลือกดูเลือกชมได้ แล้วก็เลือกซื้อได้เลยค่ะ
ครับผม รูปร่างสวยงามมากเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับเราจะมาทดสอบคุณสมบัติ
ค่ะ ค่ะ
การใช้เครื่องของเขา
ค่ะ
ว่าระยะทางเนี่ย ห้า วัตต์ของเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า
โอเค ครับผม อย่าลืมนะครับ
นะคะ อ่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย
ครับกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม
นะคะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger ค่ะ
คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ